สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับซ้อเก๋แซ่บบักคัก ทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ ซ้อเก๋ก็สิพาไปเฮ็ดวุ้นนะคะ วุ้นวันแห่งความรักนะคะ 14 กุมภาสิฮอดนี้เองนะคะเนาะ นะคะ กี้จะพาไปเฮ็ดวุ้นไปขายให้เด็กน้อยนะคะ เนาะ วุ้นดอกกุหลาบนะคะ คือแบบกี้ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วนะคะ ขายดีมากๆ เลยนะคะ สำหรับวุ้นดอกกุหลาบนะคะ มื้อนี้เฮาจะพาไปเฮ็ดกันนะคะ ไปสร้างรายได้ในวันที่ 14 กันนะคะ วันแห่งความรักนี่นะคะ เฮาไปขายหน้าโรงเรียนหรือขายให้เด็กน้อย ขายให้ผู้ใหญ่ก็ได้ขายดีนะคะ สำหรับดอกกุหลาบ วุ้นของเฮานะคะ นะ ไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยจ้า จ้า เฮาก็จะเฮ็ดเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นวุ้นกะทินะคะ กะทิที่ซ้อเก๋ใส่นะคะ ก็จะเป็น 200 ml จ้า แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ 3 ช้อนนะคะ น้ำเปล่านะคะ 150 ml แล้วก็เกลือครึ่งช้อนนะคะ ผงวุ้น 1 ช้อนนะคะ จ้า วุ้นก็จะตัวนี้นะคะ แล้วก็สีผสมอาหารสีแดงนะคะ แล้วก็แม่พิมพ์นะคะ จะมีพิมพ์น้อย แล้วก็พิมพ์ใหญ่จ้า จ้า เฮาก็จะไปเฮ็ดส่วนที่หนึ่งกันเลยนะคะ ก็คือวุ้นกะทิจ้า จ้า เฮาก็จะใส่น้ำอยู่ที่ 150 ml นะคะ แล้วเฮาก็จะเอาผงวุ้นนะคะ ลงไปผสมนะคะ ผสมทิ้งไว้นะคะ 10 นาทีนะคะ ค่อยจะไปตั้งไฟนะคะ ละลายเข้ากันเลยจ้า จ้า พอเฮาละลายครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เฮาก็จะเอามาตั้งไฟกันเลยนะคะ ตั้งไฟก็คนไปเรื่อยๆ นะคะ คนวุ้นไปเรื่อยๆ นะคะ ให้วุ้นละลายดีนะคะ จ้า ก็จะคนนะคะ ไปเรื่อยๆ จ้า จ้า ถ้าบ่มีเกล็ดของผงวุ้นแล้วนะคะ แสดงว่าผงวุ้นละลายหมดแล้วนะคะ เฮาก็จะใส่เกลือลงไปจ้า ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้เกลือกับน้ำตาลละลายเลยจ้า จ้า พอเกลือกับน้ำตาลละลายเสร็จแล้วนะคะ เฮาก็จะเอากะทิลงไปเลยนะคะ เอากะทิลงไปใส่เลยจ้า กะทิก็หนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็คนผสมกันให้ละลายนะคะ ให้เข้ากันเลยจ้า จ้า เฮาก็จะอุ่นน้ำกะทินะคะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ จะบ่ให้กะทิแตกมันนะคะ พอพุดๆๆ แป๊บหนึ่งนะคะ พอพุดข้างหม้อก็พอนะคะ เฮาก็จะไปเฮ็ดในขั้นตอนต่อไปเลยจ้า จ้า เฮาก็จะแบ่งวุ้นกะทิของเฮานะคะ เป็นสองส่วนนะคะ เพราะว่าเฮาจะใส่สีแดงลงไปนะคะ สีตามความต้องการเลยนะคะ ผู้ใดชอบสีเข้มก็จัดใส่เข้มเลยนะคะ แดงสุดก็แดงสุดไปเลยจ้า อันนี้ก็จะเฮ็ดเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็สีชมพูเข้มนะคะ เอาตามความต้องการเฮาเลยจ้า เฮาอยากได้สีแดงเข้มก็จัดไปเลยเด้อจ้าเด้อ ซ้อเก๋จะเอาสองสีนี่ล่ะนะคะ จะประมาณนี้นะคะ จ้า เฮาจะไปเฮ็ดส่วนต่อไปเลยจ้า จ้า เฮาผสมวุ้นเสร็จนะคะ เฮาก็จะเอาวุ้นนะคะ มาลงใส่พิมพ์นะคะ เฮาก็จะมาหยอดพิมพ์เล็กของเฮานะคะ พิมพ์น้อยๆนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ จ้า เฮาก็จะหยอดไปประมาณนี้เลยนะคะ สีตามความต้องการเลยนะคะ เฮามักสีเข้ม เฮาจัดสีเข้มเลยจ้า อันนี้ก็สิเป็นสีชมพูอ่อนจ้า จ้า แล้วเฮาก็จะมาหยอดสีชมพูเข้มนะคะ จ้า ก็จะหยอดให้ครบทุกสีเลยนะคะ ทุกอันเลยนะคะ จ้า เฮาก็จะไปหยอดให้เสร็จเลยนะคะ แล้วก็ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะคะ จ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะ เฮาก็จะมาเฮ็ดในส่วนที่สองนะคะ ของน้ำวุ้นใสของเฮานะคะ ก็จะมีน้ำเปล่านะคะ 500 ml นะคะ น้ำตาล 200 กรัมนะคะ แล้วก็ผงวุ้น 1 ช้อนจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะเฮ็ดคือเก่านะคะ เอาผงวุ้นลงไปละลายในน้ำนะคะ แล้วก็ถิ่มไว้นะคะ สัก 10 นาที แล้วก็เอาหม้อไปค้างไฟกันจ้า จ้า เฮาก็ได้ 10 นาทีแล้วนะคะ เฮาก็จะเอาหม้อนะคะ มาค้างไฟนะคะ ต้มวุ้นกันนะคะ กวนให้วุ้นละลายเลยจ้า จ้า พอเฮากวนมาสักพักนะคะ เฮาก็จะเบิ่งว่าผงวุ้นเฮาละลายหรือยังนะคะ ผงวุ้นเฮาละลายแล้วนะคะ เฮาก็จะเติมน้ำตาลลงไปเลยจ้า น้ำตาลนะคะ ที่เฮาใส่ก็คือ 200 กรัมนะคะ ผู้ใดอยากให้หวานกว่านี้ก็เติมไปหวานกว่านี้ หรือว่าผู้ใดอยากให้บ่หวานคักก็คือลดน้ำตาลลงอีกได้จ้า เฮาก็จะคนให้น้ำตาลละลายเลยจ้า จ้า พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เฮาก็จะเป็นวุ้นใสของเฮาประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะไปเทใส่พิมพ์กันเลยจ้า จ้า พิมพ์ของเฮานะคะ เฮาก็จะเอาน้ำวุ้นของเฮานะคะ วุ้นใสของเฮามาหยอดนะคะ แต่จะหยอดบ่เต็มนะคะ หยอดนิดนึงนะคะ ครึ่งช้อนนะคะ ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ค่อยหยอดหยอดหยอดไปนะคะ แล้วเฮาจะเอาดอกเล็กของเฮามาใส่ก่อนนะคะ แล้วเฮาจะหยอดตามอีกเทื่อที่สองนะคะ จ้า เฮาก็จะมาแกะพิมพ์น้อยของเฮานะคะ ดอกกุหลาบน้อยของเฮานะคะ จะแกะไว้ให้เสร็จเลยจ้า แกะไว้ทุกดอกเลยจ้า แล้วเฮาก็จะไปใส่พิมพ์ใหญ่ของเฮานะคะ เพราะว่าตอนนี้เฮารอให้วุ้นพิมพ์ใหญ่ของเฮา วุ้นใสของเฮานะคะ เซ็ตตัวนะคะ เฮาจะเอาดอกกุหลาบน้อยเฮาไปใส่จ้า จ้า แกะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้จ้า สวยบ่นะคะ เนาะ เฮาก็จะเอามาลงในพิมพ์ใหญ่กันเลยจ้า จ้า ก่อนอื่นนะคะ เฮาจะไปเฮ็ดฐานกันก่อนนะคะ จ้า เฮ็ดฐานแบบนี้นะคะ ซ้อเก๋ก็จะเฮ็ดเป็นฐานนะคะ เพราะว่าจะเฮ็ดขายเนาะ ก็ต้องมาเฮ็ดฐานใส่กล่องก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาดอกกุหลาบมาวางนะคะเทิงฐานนะคะ เทใส่กล่องแบบนี้ก่อนนะคะ เทไปให้เรื่อยๆนะคะ จนครบทุกกล่องเลยจ้า จ้า ต่อไปเฮาก็จะเอาดอกกุหลาบน้อยของเฮานะคะ มาลงในพิมพ์ใหญ่นะคะ จ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะเอาลงให้เต็มทุกดอกเลยจ้า จ้า พอเฮาใส่ดอกกุหลาบน้อยของเฮานะคะ เสร็จเบิดแล้วนะคะ เฮาก็จะเอาน้ำวุ้นใสของเฮานะคะ มาใส่อีกนะคะ ชั้นที่ 2 นะคะ เฮาก็จะเทให้เต็มดอกเลยจ้า จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็ใส่ทุกดอกเลยจ้า แล้วเฮาก็จะมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะคะ จ้า พอฐานกล่องของเฮานะคะ เสร็จตัวแล้ว เฮาก็จะแกะดอกกุหลาบของเฮานะคะ มาวางในฐานเลยจ้า ก็จะแกะ แกะ แกะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะไปวางใส่ในกล่องฐานของเฮานะคะ ว้าว สวยบ่จ้า เฮาก็จะไปแกะ แกะให้เสร็จทุกดอกเลยจ้า ว้าว สวยงาม กะแกะ แกะทุกดอกเลยนะคะ แกะวางใส่กล่องทุกดอกเลยจ้า ซ้อเก๋จะขายอยู่ที่กล่องละ 10 บาทนะคะ ผู้ใดอยากเอาไปลองสร้างรายได้ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งกันนะคะ สวยงามเลยนะคะ จ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์ของเฮานะคะ แทนใจได้คือกันนะคะ ถ้าเฮาต้องการอยากเฮ็ดให้คนรักของเฮาก็ดีใจเบิดนั่นละนะคะ จะเอาไปทำกินทำขายก็ได้หมดเลยจ้า ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งกันนะคะ ซ้อเก๋ก็เฮ็ดหลายดอกเลยนะคะ บ่ได้เฮ็ดแต่ดอกกุหลาบนะคะ จักเพิ่นเอิ้นดอกหยังดอก <laughs> นะคะ จักเพิ่นเอิ้นว่าดอกหยังนะคะ ก็บ่รู้จักคือกันนะคะ เนาะ จ้า แล้วก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ เฮาก็จะมาชิมกันจ้า ขั้นตอนนี้นะ แซ่บบักคักจ้า หวานมันนะคะ แซ่บเลยนะคะ เฮาก็จะมาแพ็คนะคะ ใส่กล่องให้ลูกค้าเลยจ้า ก็จะแพ็คประมาณนี้นะคะ ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งกันนะคะ ถ้าบ่อยากให้มันดุกดิกมันเลื่อนไปมาก็คือเฮาก็ต้องใส่ฐาน หรือว่าพอเฮาเอาดอกใส่นะคะ เฮาก็หยอดน้ำวุ้นลงไปอีกก็ได้จ้า จะบ่ให้ดอกเคลื่อนนะคะ หรือว่าจะใส่ฐานนะคะ ขึ้นมาให้ครึ่งกล่องเลยนะคะ แล้วก็เวลาเฮาใส่ดอกก็จะพอดีจ้า จ้า เสร็จแล้วจ้า พร้อมส่งนะคะ จ้า ไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋แหน่เด้อจ้า เพื่อซ้อเก๋ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ ผู้ใดกดติดตามแล้วนะคะ ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า